สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ Esan Madame Tik พามาชมสมุนไพรในสตรีหลังคลอดนะครับ พามาชมสมุนไพรต้นนมนางครับกำลังออกผลนะครับ ต้นนมสาวครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่โบราณนะครับ เป็นต้นนมสาวเป็นพืชขนาดกลางนะครับ ลักษณะลำต้นของเขามีหนามนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ลักษณะเปลือกต้นของเขานะครับ มีหนามและก็สีขาวนวลนะครับลำต้นของเขาครับ ลักษณะใบครับ มีขนอ่อนๆนุ่มมือนะครับ สมุนไพรต้นนมนางครับพี่น้องครับ เป็นไม้ที่พบเห็นได้บ่อยนะครับในนี้อีสานเหนือนะครับ จะพบเจอมากนะครับ ลักษณะผลของเขาครับพี่น้องครับ ผลของเขาก็มีลักษณะเหมือนนมนะครับ พี่น้องครับ ต้นนมสาวหรือว่าต้นนมนางนะครับ เป็นพวงนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ สมุนไพรต้นนมสาวครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่โบราณนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหลังคลอดบุตรนะครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่ได้ทั้งคนและในสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับจำพวกหมูวัวควายนะครับ ก็ใส่ได้ครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่เปลือกลำต้นของเขานะครับ ต้มน้ำดื่มครับ หรือต้มให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับ เป็นสมุนไพรช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำนมสำหรับทารกและกะสัตว์เลี้ยงนะครับ สรรพคุณโดยรวมของต้นนมนางหรือว่าต้นนมสาวครับ ช่วยลดไข้ละลายเสมหะ รักษาหัด แก้อีสุกอีใส แก้ถ่ายบิด แก้อาการท้องร่วงท้องเสียนะครับ ช่วยขับลมครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่โบราณแล้วนะครับ พี่น้องครับ หนามของเขาเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้ครับ สมุนไพรต้นนมนางครับ พบได้มากทั้งอีสานเหนือนะครับ เจอมากๆนะครับ เจอได้บ่อยครับ ลักษณะผลของเขาครับ เป็นรูปนะครับ รูปสวยครับ นี่ผลยังเล็กอยู่ครับนี่ครับ ผลสุกจะออกสีเหลืองส้มนะครับ ครับ Esan Madame Tik พามาชมสมุนไพร สำหรับ สตรีหลังคลอดนะครับ ช่วยบำรุงน้ำนม ช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมนะครับ ใช้ได้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้ สวัสดีครับ